ทนายคะอยากฟ้องคดีค่ะอยากให้บทเรียนกับจำเลย มันทำได้จริงไหมคะ สวัสดีค่ะทนายพราวรวีค่ะมีหลายคนถามเยอะมากเลยนะว่าถ้าฟ้องคดีแล้วอ่ะจำเลยมันจะมีจิตสำนึกมากขึ้นไหมคำตอบก็คือ ไม่หรอกค่ะ คนที่เขามีจิตสำนึกอะค่ะเขาก็จะมีจิตสำนึกอยู่อย่างนั้นละค่ะแต่ส่วนคนที่ไม่มีจิตสำนึกต่อให้มันติดคุกนะคะมันออกมาจากคุกมันก็ไม่มีจิตสำนึกค่ะ เผลอๆไปให้โอกาสมันนะคะไปเรียนรู้วิชาโจรเพิ่มในคุกนะคะดังนั้นค่ะ อย่าไปคาดหวังนะคะจากการฟ้องคดีว่าจะทำให้จำเลยมันสำนึกนะคะเพราะคนชั่วยังไงก็คือคนชั่วค่ะ คนถ้ามันคิดได้มันคิดได้ตั้งแต่แรกนะคะมันก็คงจะไม่ทำชั่ว ดังนั้นค่ะถ้าจะฟ้องคดีนะคะอย่าไปคาดหวังว่ามันจะเป็นคนดีนะคะถ้าฟ้องคดีค่ะฟ้องเพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเองจะดีกว่าแต่ต้องคำนึงด้วยนะว่าฟ้องแล้วเราจะเป็นทุกข์ไหมอะไรปล่อยได้ก็ปล่อยวางค่ะ